สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีก่อนเลย
แม่ <laughs> แม่แตนใจเกินร้อยเด้อค่ะ
ครับ
สิพามื้อนี้สิพาลูกชายไปเบิ่งอั่นสวนกัน
บ่ค่อยได้กลับมาบ้าน
เออเพิ่นบ่ค่อยได้เข้ามาบ้านแล้วบ่ค่อยได้ไปเบิ่งแหมค่ะคันมาก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดแหมค่ะ แม่ก็ไปซื้อปลามาลงไว้หั่นประมาณยี่สิบกว่าถุงนี่ล่ะ
วันนี้เพิ่นเอาดินมาลง
ครับเพิ่นเอาดินมาเทรอดสารน้ำมันมันก็ลงยากแต่ว่าลงนี่ว่ามันขาดเป็นโศกเดะ
เอ้อ
ขาดเป็นโศกจึงเบิ่งลง
มันก็ไหลออกมานี่เรื่อยๆ
เออ นี่แหละบักทรายตกรถอยู่นี่แหละ <laughs> กิ้งคุรุไปฮอดพุ่น
ขายอวน อันนี้ก็สิขาย
อืมมีแต่หม้องสิขายล่ะบ่มีหม้องสิจ่งไว้ดอก
อืม
อันนี้เด้หม้องแม่ใหญ่นั่นว่าสิขายเราอยู่นี่เพิ่นได้ขายไป
เลาขายบ่
ที่
โอ๊ย แต่สมัยใดแล้ว
เจ้าไรอือ
เข้าไสเข้านี่บ่
แม่น
ถึงสวนแล้วครับ โอ้ย ใส่กางเกงขาวมาอย่างดี
บ่อยากรอดก็ย่างไปเขาทางเจ้ารอดหัวบ่ได้เจ้าย่างไปเขามุมนั้นไป
มุมใด
มุมนั่นล่ะมุมสวนน่ะคือแม่
มาหกแท้แม่ กอไผ่ประมาณสี่สิบกอ มันเป็นหน่อไม้ หน่อกิมซุงติ เออ มีแต่หน่อใหญ่ใหญ่